จู่ๆก็มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับผมเครื่องเล่นเกมเครื่องใหม่ของ Lenovo นะครับ Legion Go Gen 2 เนี่ยออกตัว trailer แล้วก็ตัวสเปคออกมาแล้วนะครับทำให้ตลาดการเล่นเกมนะเครื่องเล่นเกมพกพา PC ช่วงปลายปีนี้ไม่มีเหงาแน่นอนนะออกมาชนตัวASUS นะครับ Xbox Ally นะมาดูกันว่าตัวใหม่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมตัว Legion Go Gen 2 เนี่ย ที่โดดเด่นเลยนะครับ ก็คือหน้าจอ 8.8 นิ้ว 144 Hz นะครับ มี VRR ด้วยนะ อันนี้ถูกใจลุงแมวมากนะครับ ใหญ่สุดๆ สะใจนะครับ Hertz ดีนะ เล่นเกมนิ่งมากเนอะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ความจุเนี่ยอยู่ที่ 74 วัตต์อาวเขาก็บอกว่าใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะครับ ตัว controller นะครับสองข้างเนี่ยก็ยังสามารถถอดออกมาได้นะครับ ที่สำคัญคือตัวปุ่มที่เติมเข้ามานะด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มด้านหลัง 2 ปุ่ม ซึ่งอันนี้ในรุ่นเก่าก็มีนะครับ แต่ด้านขวาเนี่ยน่าสนใจมากนะ คือจะมีปุ่มเพิ่มได้ถึง 3 ปุ่มนะครับ เราสามารถตั้งเป็นโปรแกรมอะไรก็ได้อยู่ด้านหลัง 1 ปุ่มนะแล้วก็อยู่ด้านข้างตัวจอยอีก 2 ปุ่ม ซึ่งอันเนี้ยต้องมาลองใช้นะว่ามันจะ work แค่ไหนยังไงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูนะน่าสนใจถ้ามีโอกาสได้ลองนะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างของตัวเครื่องเล่นเกมอื่นๆนะก็คือมีตัว trackpad มาให้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเอาไว้เล่นเกมพวกเกมวางแผนได้สบายนะครับ มีตัว trackpad ใช้นิ้วโป้งควบคุมได้นะครับ แน่นอนว่าตัวเครื่องเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้นะแล้วก็ถอดตัวจอยออกมาได้ด้วยแบบนี้นะครับ ก็จะมีขาตั้งในตัวมันก็จะกลายเป็นแท็บเล็ตนะขนาด 8.8 ลุงแมวเห็น Presentation ของเขาที่ทำเป็นเหมือนกับตัวแท็บเล็ตนะครับ เป็น tablet mode ได้ด้วยเนี่ย ก็เจ๋งดีนะ คือมันเป็น ถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความเป็น handheld PC ใช่ไหมเช่นตัวASUS ROG Ally อย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นเครื่องพกพาใช่ไหม เล่นเกมเป็นหลักนะแต่พอมันดึงตัวจอยออกเนะแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นแท็บเล็ตขึ้นมา มันเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีจอยเสียบได้ ซึ่งลุงแมวว่าไอเดียนี้น่าสนใจมากนะครับ หรือว่าเป็นแท็บเล็ตนะ 8.8 นิ้วนี่ไม่เล็กนะครับ คือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายเลยนะ ก็ซื้อทีเดียวนะก็สามารถใช้ได้ตลอดนะครับผม เครื่องรุ่นใหม่นี้นะครับ Legion Go Gen 2 เนี่ยก็ชิปนะครับเป็น AMD Ryzen C2 Extreme นะครับ แล้วเขาบอกว่า CPU สูงสุดเนี่ยเป็น Zen 5 นะครับนี่ลุงแมวไม่รู้รายละเอียดนะ แต่ว่าอ่านให้ฟังนะครับ สูงสุด 8 core 16 thread นะ แล้วก็ตัวกราฟิกเนี่ยน่าจะเป็น on board นะครับ Radeon 890M นะครับ ที่ใช้ RDNA 3.5 นะครับ เขาบอกว่าสามารถเล่นเกม ที่ 1200p เนาะด้วย AMD Hyper RX นะครับ ก็อันนี้ก็คงอารมณ์คล้ายๆกับพวก FSR หรือว่า RSR นะครับ แล้วก็แน่นอนนะที่เขาโปรโมทนะครับ ก็มีหลายโหมดให้เลือกสรรนะ จะเป็นโหมดพกพานะครับ เล่นสไตล์ตัวแบบ Nintendo Switch หรือว่าเครื่องเล่นเกมพกพาถือไปไหนมาไหนก็ได้นะครับผมด้วยหน้าจอ 8.8 นิ้ว 144 Hz นะ 1080p อันนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เห็นกันบ่อยๆนะ ที่เขาโฆษณาคือโหมดที่เป็น FPS ซึ่งลุงแมวก็ยังไม่เคยลองนะครับ แต่ว่าก็น่าสนใจมันสามารถถอดจอยนะ วางตัวหน้าจอ 8.8 นิ้วได้ใช่ไหม แล้วก็วางบนโต๊ะนะ แล้วก็เล่นนะครับ เหมือนเป็นอารมณ์โน้ตบุ๊กอะแต่ว่าใช้ตัว controller ทั้งสองข้างเนี่ยควบคุมในสไตล์แบบ FPS มันเป็นไฮบริดนะระหว่างตัวเมาส์กับ คีย์บอร์ดนะกับตัว controller นะครับผม ซึ่งตอนแรกสมัยก่อนลุงแมวก็จะงงๆนะว่าไอตัวถอดจอย 2 อันแล้วมาเล่นกับตัวLenovo Legion Go เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกไงเนะแต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 2 ปีนะครับที่รุ่นแรกออก จริงๆอ่ะมันก็คือ controller นั่นแหละ คล้ายๆกับของ Nintendo Switch เนาะที่มีแยกออกมาเป็น 2 ข้างอ่ะแล้วก็ในตัว trailer ตัวใหม่เนี่ยลุงแมวก็เห็นเขาใส่ แล้วก็เดินบนสายพานออกกำลังกายไปด้วยนะ คือมันคือ controller ไร้สายแบบบลูทูธนะครับที่เชื่อมต่อกับเครื่องของLegion Go เลยนะ แล้วก็เล่นได้ ซึ่งไอเดียนี้น่าสนใจแล้วก็มีปุ่มมาเพิ่มเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะตัวโหมด FPS เนี่ยมันยังมีคล้ายเป็นฐานเนะที่ทำให้เราแบบเข้าใจว่าล็อกนะ แล้วก็ บิดแกนไปมาได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอารมณ์เอาไว้เล่นเกมพวกFlight Simulator อะไรเงี้ยเล่นเกมพวกบังคับเครื่องบินอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่เคยลองนะใครเคยลองในรุ่นเก่าก็บอกกันมาด้วยนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่เล่นได้นะครับ ก็คือเป็นโหมดคอนโซลก็แน่นอนเอาหน้าจอ 8.8 ตั้งเนอะแล้วก็ใช้ตัวจอย แต่เขาจะมีคล้ายๆกับเป็นก้านตรงกลางมาให้นะครับ ก็ใช้ตัวจอยเนี่ยประกอบเข้าไปก็สามารถจับเล่นเป็นจอยได้เลย ก็ข้อดีของมันก็คือว่าเราไม่ต้องพกหลายอย่างนะก็คือเราไม่ต้องซื้อหลายรอบนะครับ คือซื้อตัวนี้แล้วก็จบไปเลย อันนี้น่าสนใจมากนะน่าสนใจมาก ความเจ๋งอันนึงนะครับ คือหน้าจอเนี่ยเป็น OLED เลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นรองรับนะครับ Versa True Black 1000 นะครับ อัตราส่วนภาพเนี่ย16:10 นะ แล้วก็เป็น 144 Hz VRR นะครับ ความสว่าง 500 nits สี DCI P3 นะครับ ก็โอ้ ถือว่าสเปคนี้ยอดเยี่ยมนะครับ เป็น OLED ด้วย โอ้โห สุดยอด แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ บอกว่า 74 วัตต์อาวนะ มากกว่ารุ่นเดิมถึง 50.4% ทั้งที่ตัวหน้าจอขนาดเท่ากันนะครับตัวสเปคอะไรเขาก็แรงขึ้นด้วยนะ ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปว่าจริงๆเนี่ยใช้ได้เท่าไหร่นะครับ เขาก็บอกว่าตัวจอยทั้งสองข้างเนี่ยถูกออกแบบนะครับตาม ergonomic design นะ ก็ทำให้จับถือถนัดนะครับ เหมือนกับมีตัว ตัว grip ออกมานะจับได้สบายนะครับ แล้วก็การจัดวางปุ่มด้านหลังเนี่ยได้รับการปรับปรุงนะครับ ให้จับถือได้ดีขึ้นนะ ตัวจอยเป็น Hall Effect นะครับ ไม่มี drift แล้วก็มีตัวอ่านลายนิ้วมือด้วยนะ เวลาเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ขาตั้งในตัวเนี่ยมีความแข็งแรงมาก เติมตัว micro SD card ได้ถึง2เทราไบต์นะ ตัวทำความเย็นเนี่ยนะครับ ใหญ่ขึ้นนะ เพิ่มการไหลเวียนของอากาศได้ถึง 45% นะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ย แบบคู่นะครับ รวม 2 วัตต์นะ เป็น Nahimic นะครับ แล้วก็ Spatial Audio อันนี้ก็ต้องไปลองกันว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ แล้วก็รองรับตัว Wi-Fi 6E นะครับ แล้วก็ Bluetooth 5.3 ด้วย ก็ทำให้ไม่แหลกนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ สมัยนี้เนี่ยไม่ได้เป็นขายเครื่องอย่างเดียว แล้วก็มี OS ก็คือ Windows มาให้อย่างเดียวนะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับเป็นแอปของเขานะครับ เปิดซ้อนขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งชื่อว่า Legion Space นะ ก็เปิดมาปุ๊บก็เป็นเหมือนกับ hub นะ ที่รวม ตัวแพลตฟอร์มเกมต่างๆนะ เช่นตัว PC Game Pass นะครับ ตัว Steam ตัว Epic และอื่นๆนะครับ มารวมไว้ในที่เดียว คือกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็สามารถเข้าได้ถึงทุกเกมที่เรามีในเครื่องเลย แล้วก็แน่นอนนะครับเขายังรองรับตัว Accessory ของเขานะ เช่นตัว Legion Go Dock นะครับ เสียบปุ๊บก็เอาไปต่อกับตัวจอใหญ่ได้นะ หรือว่าตัว Legion Go Charging Connector นะครับ แล้วก็มีตัวแว่นตา VR นี่คือ Overview นะครับ มาดูสเปคกันจริงๆนะ ก็คือตัว Processor เนี่ยเป็น AMD Ryzen C2 Extreme นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home นะ กราฟิกเป็น AMD แบบรวมนะครับ AMD Radeon นะ หน่วยความจำเนี่ยเป็น RAM 32 กิกนะครับ 8,000 MHz LPD DR5X นะครับผมตัวที่เก็บข้อมูลเนี่ย SSD นะครับ PCLE นะ2 เทราไบต์แบตเตอรี่เนี่ย 4 เซลล์ 74 วัตต์อาวนะครับผม แล้วก็ลำโพงเป็น 2x2 พร้อม Nahimic Audio นะ พอร์ตนะครับ มีชุดหูฟังไมโครโฟนแบบรวมนะ มีพอร์ต USB-C 4 เลยนะครับ 4 นะ ซึ่ง 4 เนี่ยมันสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้ 40 กิกนะ แล้วก็มีเป็น Display Port ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่ง Power Delivery ที่ 3.0 เนี่ยนะ อยู่ถึง 2 พอร์ตนะครับ มีตัว Micro SD card ที่รองรับสูงสุดที่2 เทราไบต์นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือมีตัว Wi-Fi 6E นะครับ 2x2 AX นะครับ แล้วก็ Bluetooth 5.3 นะ ตัวหน้าจอนะครับเป็น 8.8 นิ้ว OLED นะ 1920 คูณ 1200 นะครับ อัตราส่วนภาพนะครับเป็น 16:10 อัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ 144 Hz นะ DCI P3 นะครับ 500 nits นะ รับทัชสกรีนแบบ 10 จุดนะครับ VRR ได้รับลองVESA True Back 1000 นะ เป็นประเด็นเดียวที่ยังคิดแล้วคิดอีกสำหรับลุงแมวนะครับ ก็คือว่าตัวน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 3.92 กิโลกรัมเนี่ยนะ ซึ่งอันเนี้ยก็น่าคิดว่าหนักมากอยู่นะ น่าจะหนักที่สุดในตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม แต่อันนี้ต้องลองของนี้มันต้องลองว่ามันไหวไหมยังไงนะ เพราะว่าปัจจุบันก็เห็นมีท่านผู้ชมหลายท่านก็ใช้อยู่นะครับผมมันต้อง work อยู่ประมาณนึงแหละนะ แล้วก็ถ้าตามเว็บไซต์ของเขานะครับ เขาก็บอกว่าตัว Lenovo Legion Go Gen 2 เนี่ยนะ จะวางขายเดือนกันยาก็คือเดือนนี้แล้วนะครับ ถึงเริ่มเปิดตลาดนะ ไม่แน่ใจว่าจะวางขายในไทยเมื่อไหร่นะครับ แล้วลุงแมวลองดู ราคานะ เขาบอกว่า 999 ยูโรนะครับ ซึ่ง 1 ยูโรเนี่ย วันนี้นะ ลองเช็คดูนะครับ อยู่ที่ประมาณ 37.59 ไทยบาทนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 37,553 บาท อันนี้คือราคาแบบดาดๆคูณกันเลยนะ ซึ่งเข้าไทยไม่แน่ใจว่าจะได้ราคานี้อาจจะขึ้นไปอีกนิดนะ อาจจะ 40,000 40,000 กว่าๆแถวนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่ราคาเนี่ยน่าจะ high-end ที่สุดแล้วแหละ แต่ก็น่าสนใจเพราะมันตัวจอเนี่ย โอ้โห มันน่าสนใจมากนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าพอเครื่องใหม่มานะ เครื่องเก่าตัว Legion Go นะครับ แล้วก็ Legion Go S เนี่ย ราคาจะดีขึ้นหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมไปเล็งกันด้วยนะ ตอนนี้ในซีรีส์ของ Legion Go เองเนี่ยก็จะมี 3 ตัวแล้วนะครับ ทั้ง Gen เก่าแล้วก็ Gen ใหม่รวมกันนะ ในวิดีโอนี้ยังไม่คุยว่าลุงแมวคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าก็ต้องให้ตกผลึกสักพักนะ แต่ก็เอามาฝากกันนะท่านผู้ชมดูแล้วคิดยังไงนะครับ จัดไม่จัดก็บอกกันมานะลุงแมวขอลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่วันถัดไปนะ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับผม